DOITUNG ดอยตุงนี่มันเป็นชื่อดอยของเชียงรายที่มีดอกไม้เยอะๆไม่ใช่เหรอครับผมเคยเห็นในอินเทอร์เน็ต เขาทำกาแฟขายด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วละเป็นผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะมีแมคคาเดเมียด้วยลองชิมดูไหม
อร่อยมากเลยครับ
นี่เป็นเพราะสมเด็จย่าหรือแม่ของในหลวงรัชกาลที่8และรัชกาลที่9โปรดให้ทำโครงการพัฒนาดอยตุงปลูกป่าและส่งเสริมอาชีพให้กับชาวเขาทดแทนการปลูกฝิ่นเราเลยมีของพวกนี้กินกันนะ
ฝิ่นนี่ยาเสพติดนี่คะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเธอนี่ถามอะไรวุ่นวายมาเล่นกันตรงนี้ดีกว่ามา ฟังปู่เล่าอ่ะมันไม่เท่าไปดูของจริงหรอก เฮ้
ดอยตุง พุทธศักราช 2536
เฮ้ย
นะครับนะครับขอโทษทีนะครับ พวกนี้คือฝิ่นหรือเปล่าครับ
มาชาพีหลอหนู นี่มากาแพ
หนูได้ยินมาว่าเมื่อก่อนคนที่นี่ปลูกฝิ่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ เมื่อก่อนพวกเราไม่รู้จะทำมาหากินอะไรก็เลยต้องปลูกผีกันนะ
แล้วทำไมถึงเลิกล่ะคะ
ที่เราเลิกก็เพราะเมื่อ5 ปีก่อน ตอนนะดอที่เห มาได้เปแบบนี้หรอนะ จะห้าปูปา จะปูป่าปาทามา
ดอยตุงเนี่ยเป็นป่าต้นน้ำสมเด็จย่าท่านต้องการให้ช่วยกันรักษาป่าต้นน้ำไว้แล้วฝิ่นน่ะมันผิดกฎหมายคนติดฝิ่นก็เต็มไปหมดแล้วดูสิสภาพเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
นี่จะให้เลิกปูผีด้วยใช่ไหมไม่ปูผีแล้วพวกเราจะอะไรเกีย
คืออย่างนี้นะไม่ใช่แค่ให้ปลูกป่านะท่านจะให้ปลูกกาแฟแล้วก็แมคคาเดเมียด้วยเพราะพืชพวกนี้มันขึ้นใต้ต้นไม้ใหญ่ได้และที่สำคัญมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีคนต้องการน่ะ
ไม่เอาไม่เชื่ออย่ามาหลอก
นั่นน่ะเป็นหอของสมเด็จย่า ปีนี้ท่านก็ทรงมีพระชนมากแล้วเอ็งคิดว่าท่านลำบากมาถึงบนดอยนี่เพื่อมาหลอกเอ็งหรือไง
แม่ฟ้าหลัว ถ้าพูดว่า ถ้าต้องกาปูป่าปูโค ถ้าไม่มีโคกาพัฒนาดอตูขอทั้ง ป่านี้พวกน้าก็ยังโคเผาป่าปูผีไปเรื่อยๆเจ้าป่าหมดดอแน่ๆ
และถ้าก็อยากให้พวกเรามีรายได้ที่มากคง พวกงานฝีมือทอผ้าที่เราทาอยู่เดิมท่านก็ให้คงมาสอออกแบบให้ตรงกับที่ตลาดต้องการด้วยนะ
ชั่วแล่นี่เราก็ละจ้าประกอแต่ถ้าหวานะว่าวาเนอพวกเราจะเปเจ้าขอกี่กาด้า
ต้องได้แน่ๆครับ อีกหน่อย ชื่อดอยตุงจะมีของขายเต็มไปหมดเลยครับ ดูอย่างอันนี้สิครับ
นี่มาอะไรอ่ะ
อุ๊ย ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไร หนูไปก่อนนะคะ
ต้องขายดีแน่ๆครับ ไปก่อนนะครับ
อ๋อ โอ้
ฮะ
เออ ฮะ
และมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงก็ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนไปทั่วประเทศเลยนะและท่านก็ยังมีโครงการอื่นอีกมากมายอย่างที่ทรงสร้างโรงเรียนตชด.เพื่อให้เด็กๆในพื้นที่ชายแดนได้เรียนหนังสือและยังมีมูลนิธิพสวที่ชวนให้หมอใช้เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาเป็นอาสาสมัครไปช่วยรักษาชาวบ้านในท้องที่ห่างไกลซึ่งสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอก็ทรงสานต่อภารกิจนี้จนถึงปัจจุบันสมเด็จย่าทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่อย่างต่อเนื่องจนยูเนสโกยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการพัฒนามนุษย์สังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
ทำไมคนไทยถึงโชคดีขนาดนี้คะปู่
วันนี้ได้รู้ว่าสมเด็จย่าเสด็จไปช่วยเหลือประชาชนถึงถิ่นทุรกันดาร ทรงพลิกผืนป่าต้นน้ำ โดยทรงช่วยให้ประชาชนที่เคยตัดไม้ทำลายป่าเพื่อปลูกฝิ่นมาปลูกพืชเศรษฐกิจ นอกจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ท่านยังมีโครงการอีกมากมาย ทั้งมูลนิธิแพทย์อาสา พอสว และโครงการโรงเรียนตชด.ให้เด็กๆที่ชายแดนได้เรียนหนังสือ มิน่าท่านถึงได้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผ้าไหมแพรวาเป็นผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของชาวภูไทยกาฬสินธุ์เลยนะ
ฉันอยากเห็น ไปดูกันเถอะ
คำแก้วเองสิไปใส
มันสิไปเฮ็ดงานในกรุง
ตอนนี้พระราชินีท่านทรงตั้งกลุ่มทอผ้าไหมแพรวาและโครงการศิลปาชีพอยู่กาฬสินธุ์แล้วบ่ต้องลำบากจากบ้านไปใส เอานี่แมวผู้ใดนี่